สมควรบูชา เอตัมมังคลมุตตมัง เป็นมงคลอย่างสูงสุด พระพุทธองค์ตรัสไว้ 38 ประการ ซึ่งวันนี้เราได้ทำหนึ่งใน 38 ประการนั้น มงคลข้อนั้นมีชื่อว่าญาตกานิจะสังคโห คือการสงเคราะห์ญาติ การสงเคราะห์ญาติที่เราได้ทำนั้นคือได้ทำในสองรูปแบบ รูปแบบแรกคือสงเคราะห์แก่ผู้ที่ญาติผู้ที่ยังอยู่ ก็คือยังมีชีวิตอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่ ก็อาศัยในช่วงนี้ช่วงที่ว่างเว้นจากหน้าที่การงาน ว่างเว้นจากกิจการงานต่างๆ บ้าง ถือโอกาสมารวมตัวกันครั้งหนึ่ง ถามไถ่สารทุกข์สุขติดกัน เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ตรงนั้นเป็นยังไง ตรงนี้เป็นยังไง ซึ่งเมื่อบุคคลเรานั้นได้เจอบุคคลที่ใกล้ชิดถามไถ่เช่นนี้แล้ว เรามักจะเกิดความสบายใจขึ้นเพียงแค่คำถาม นั่นจึงถือเป็นการสงเคราะห์ญาติประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งคือสงเคราะห์ญาติในรูปแบบที่สองก็คือสงเคราะห์ญาติผู้ที่จากไปแล้ว อย่างที่เราท่านทั้งหลายทราบ เมื่อบุคคลนั้นวายชีวาไปแล้ว ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว แม้แต่กระดูกของตัวเอง เขาก็เอาไปเผา ร่างกายเขาเขาก็เผา เหลือแค่เพียงรูปถ่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ในคติความเชื่อของพุทธศาสนานั้นจึงมีเพียงแค่การทำบุญเพียงแค่นั้น ทำบุญแล้ว ทำบุญเพื่อส่งบุญนั้นไปหายังผู้วายชนม์ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ทำแล้ว ซึ่งการทำบุญในพุทธศาสนานั้นก็แบ่งออกเป็นหลักๆ3ประการ ซึ่งเราได้ทำครบทั้ง3ประการในวันนี้ การทำบุญในพุทธศาสนามีอยู่10วิธี มี3ที่ที่เราทำคือทานศีลและภาวนา ซึ่งวันนี้เราได้ทำแล้ว ครบแล้ว ในชั่วระยะเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราทำครบแล้ว ศีลเราก็ได้รับแล้ว ในตอนเบื้องต้นทานเราก็ได้ถวายแล้ว ส่วนภาวนานั้นก็นับกันหลังจากนี้ตอนที่กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหายังผู้วายชนตั้งจิตนึกถึงผู้วายชนหรือบรรพบุรุษของเราผู้มีอุปการะคุณของเรา ซึ่งบางคนบางท่านนั้นไม่ได้ปรากฏด้วยนาม แต่เราจำท่านได้ แค่นึกถึงท่านในตอนที่ทำบุญ นึกถึงท่านในตอนที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ถ้าหากว่าเราสามารถนึกถึงท่านตั้งจิตตั้งใจเอาแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง5 นาที 10 นาทีประมาณนี้ พระสงฆ์ให้พรไม่นาน ตั้งใจแค่ช่วงระยะเวลานี้ถ้าหากว่าเราทำได้ ความต้องการของเราก็จะประสบความสำเร็จคือการส่งบุญไปหาผู้วายชน เพราะฉะนั้นในวันนี้ คณะญาติโยมทั้งหลายได้มาทำบุญกัน ก็ถือว่าได้ทำคุณสามประการ ประการแรกคือหนึ่ง ได้ทำบุญ ประการที่สองคือ ได้ชื่อว่าทำสิ่งที่เป็นมงคล ในมงคล 38 ประการ และสามคือได้แสดงออกซึ่งความดีของตน ความดีของตนนั้นก็คือความกตัญญูกตเวที แสดงออกซึ่งความดีของตน เพราะฉะนั้น อีกสักเดี๋ยวหนึ่งก็จะได้กรวดน้ำในนามเป็นผู้วายชนม์ ตั้งจิตตั้งใจ นึกถึงบรรพบุรุษของเรา ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะไม่ เราอาจจะจำชื่อไม่ได้ แต่เรานึกถึงหน้าท่านได้ แค่นั้นก็พอแล้ว อาจจะไม่ได้ปรากฏในซองที่เขียนเอาไว้ว่าเรียงลำดับชื่อใครเป็นเช่นไร แต่ถ้าหากว่าเรานึกถึง บุญนั้นก็ถึงเช่นกัน บุญนั้นสำเร็จด้วยใจ ไม่ได้สำเร็จด้วยคำพูด เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ก็จะได้ขออนุโมทนาและอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล หากนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดหากว่าสิ่งนั้นเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซร้ ก็ขอจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จจงทุกประการเทอญ เจริญพร